การทำหมกหน่อไม้ใส่ใบอุโลกเริ่มด้วยการโขลกเครื่องพริกแกงคือพริกแห้งผิวมะกรูดตะไคร้ข่า ลูกกำจัดกระชาย หัวหอมกระเทียม และกะปิ แล้วขยำใบย่านางให้ได้น้ำใบย่านางมาผสมกับแป้งข้าวเหนียวและเครื่องแกงคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วใส่หน่อไม้ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าบางบ้านก็เติมน้ำปลาเพิ่มนำใบตองมาห่อซึ่งรองก้นด้วยใบอุโลก ใส่หน่อไม้ที่คลุกเคล้าเครื่องแกงแล้วเติมกากหมูลงไปปิดหน้าด้วยใบแมงลักห่อใบตองกลัดไม้นำไปนึ่งจนสุก ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน